เชื่อหรือไม่ว่าการกระพริบตาเคยเป็นหน่วยวัดความเร็ว CPU ในยุคแรกเริ่ม การที่มนุษย์นำสิ่งนี้มาใช้กับเทคโนโลยีนั้น ชวนให้สงสัยเป็นอย่างมาก ย้อนไปทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และ หนึ่งเก้าหกศูนย์ คอมพิวเตอร์ไม่ได้เร็วเหมือนปัจจุบัน เครื่องคอมพิวเตอร์ยุคนั้นทำงานช้าจนผู้ใช้งานสังเกตได้ด้วยตา นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรยังไม่มีเครื่องมือวัดที่แม่นยำและใช้ง่าย จึงประมาณความเร็วการประมวลผลโดยอ้างอิงปฏิกิริยาทางชีวภาพ การกระพริบตาใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิวินาทีโดยเฉลี่ย CPU บางรุ่นยุคนั้นใช้หลายร้อยมิลลิวินาทีเพื่อประมวลผลคำสั่งหนึ่งชุด นั่นคือ หนึ่ง รอบการทำงานอาจเท่ากับการกระพริบตาหนึ่งครั้ง นักวิจัยสถาบันชั้นนำเคยใช้การสังเกตเพื่อประเมินประสิทธิภาพ ปัจจุบันความเร็ว CPU วัดเป็นกิกะเฮิรตซ์เร็วกว่าการกระพริบตานับพันล้านเท่า เรื่องนี้แสดงวิธีมนุษย์ปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีเกิดใหม่ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ